เพื่ออรรถรสในการรับชม กรุณาใส่หูฟังเพื่อร่วมชะตากรรมกับผมด้วยนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับ TJOC R นะครับ หรือว่า The Joy of Creation Reborn นั่นเองนะครับผมกลับมากันอีกแล้วนะครับโอ้ช่วงนี้หายไปหลายวันเลยนะครับ ก็ไม่เชิงว่าหายไปหลายวันนะ แต่ว่ามันมันมันมองตามเมาส์ ก็คือพอดีช่วงนี้เกิดอ่าเหตุ เปลี่ยนแปลงในชีวิตนิดหน่อยนะก็เลยอ่า ยุ่งๆนิดนึงนะครับ ก็เลย อาจจะอัพคลิปช้าบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ตอนนี้เราจะไปในส่วนของ Foxy นะครับ Foxy ให้หมาป่าอ่าจิ้งจอกนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วไปกันเลย ฮะ แอดดิก ห้องใต้หลังคาหรือเปล่า ของห้าชิ้นแต่ว่าเวลาตั้งแปดสิบกว่าวิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวนะ ผมมาพี่เล่นเลยเหรอ เสียงอยู่ไกลๆโอเค โอ้ยอะไรวะโผล่มาไม่เอาเลยถึงชิ้น หรือต้องใช้ไฟฉายส่องหน้ามันผมขอเทสก่อนนะครับท่านผู้ชม โอ้ยไม่ใช่ ไฟฉายส่องไม่ได้ผลแสดงงั้นแสดงว่าต้องปิดไฟฉาย งั้นแสดงว่าต้องปิดไฟฉายนะครับให้ได้มากที่สุด เฮ้ยเสียงมาป่ะ เฮ้ยมันไม่เห็นเว้ยอ้าย ฮะ อะไรวะ อ๋อเฮ้ย มันมีตันเว้ย มันมีตันเว้ย อ๋อต้องฟังเสียงฝี ต้องค่อยฟังเสียงฝีเท้าไม่ถ้ามันวิ่งเราก็ต้อง อ๋อตันมัน เข้าใจละเข้าใจละมาแล้ว เฮ้ยนั่นไงโอ้โหไม่ได้เว้ย คือถ้าตามมันขาวเราตันมันได้แต่ถ้าตามมันแดงแล้วคือจบข่าวใช่ไหม งั้นไปกันเลย รู้ละไม่ต้องปิดไฟ ด้านไหนวะ โอ้ย มาแล้ว ยัง เฮ้ยมาแล้ว ไอ้ ไม่เข้าใจนั่นไง โอ้ใช้ไฟฉายนี่เองโห ต้องตันให้ถูกจังหวะ โอเคมันตันละรีบไปเร็ว เสียงมาอีกแล้ว มาแล้ว อ่าโอเคเข้าใจแล้วแต่มันขวางทางออก อ้อโห มึงให้โอกาสกูเก็บของก่อน เฮ้ยของของของ ของปะวะ อะไรวะ มาปะวะ เออโอ้โหรู้วิธีแล้วกูฉลุยแล้วมึงฉลุยแล้วมึงแต่ต้องปิดไฟฉายรอนะเปิดไฟฉายไม่ได้ เดี๋ยวก่อนเปิดไปเปิดไปไม่เป็นไร ฟังเสียงอ่ะนี่เอ้ยสามแล้ววะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เฮ้ย ตาย ถึงแม้จะเข้าใจแล้วแต่แม่งก็ยากชิบหายเลย เสียงฝีเท้าอยู่ข้างหลังแม่งตามติดๆแล้วนี่หว่ามันย่องตามหลังมา ไปก่อนแล้ว มันต้องวิ่งมันวิ่งแล้ว เฮ้ยโอเคมันตันแล้วนี่ไปสองชิ้นหรือสามชิ้นโอ้โหเวลาเหลือเยอะว่ะ โอ้โหเวลาแม่งเยอะครับแต่ว่า Foxy มันโหด มันโหดมันโหดจุงโหดจุงกิเฮ้ยจุงกินั่นมันใครวะอ๋อไอ้อะไรวะ อ๋อมันมาเสียงมาแล้วสามสองหนึ่ง ดันมันโอเคไปเร็ว เออชิ้นที่สามเก็บโอ้โหนี่ชักจะเซียนชักจะเซียน ไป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 อย่าวิ่งผ่านหน้ามันออกซ้ายไป เฮ้ยเฮ้ยมันมันโอ้ ยชิ้นมันเหลือแค่ชิ้นเดียวเองอะ โอ้โหชิ้นเดียวเอง มันตามมาติดๆแน่นอนครับดังนั้นต้องรีบวิ่งแล้วรีบออกเลย มาแล้ว โอเค ไปเร็วๆออกซ้ายไป ขวาไม่มีออกไปขวาเลย มันมาอีกแล้ว โอเคโอ้โหโห โอ้โหกูวนซ้ายเอานี่เจออีกแล้วเราเอาขวาไปห้องนี้ออกไม่ได้รีบไปรีบไปรีบไปโอเคมันจะตัน มันตามมามันตามมา มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งโอเค อ่า กูหอบกูหอบกูเสียว ขวาขวาขวาก็ได้ ซ้ายก็ดีอ้าย อีสองชิ้น อีไม่จะติดสิโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่ง เอาไปตามหลังมาแล้วมันตามหลังมาแล้วไอ้ของของโปสเตอร์โอเคเหลืออีกชิ้นเดียวไอ้ไอ้ชิ้นสุดท้ายขอเหอะขอเหอะชิ้นสุดท้ายไอ้ชิ้นสุดท้ายอยู่ไหนเอาไม่มี มันจะมาอีกแล้วมันจะมาอีกแล้วเสียงมันมาแล้ว อืม ไหนวะ ชิ้นสุดท้ายครับ ปรากฏตัวออกมาปรากฏตัวออกมา ไอ้บ้าเอ้ยชิ้นสุดท้ายมึงอยู่ไหนเฮ้ยมันมา มันมา อ่า เฮ้ยเก้าวินั่นนั่นหรือเปล่าไม่ใช่ ถึงจะรู้วิธีรับมือ แต่ก็ไม่รอดอยู่ดี ไม่ต้องมาเลย มันมา มันจะวิ่งโอเค เฮ้ยมันจะหายากอะไรขนาดนั้นแล้วทำไมจะ โอ้โหเลยสองชิ้นไม่ไหววะไม่ทัน นี่กลับไปหามันหรือเปล่าวะเนี่ยทางเนี้ย ว่าใช่ว่าใช่ มาแล้ว โอเค อย่าทำเราเลยจุงกิอย่าทำเราเลยจุงกิมันจุงกิหรือจิ้งจอกวะ <laughs> จุงกิอย่าทำเราเลย นะ เฮ้ยเสียงมา เสียงมาวะเอ้ยมัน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 โอ๊ยกูสับสน มาแล้ว กูแม่งเกลียดห้องที่มันตันห้องนั้นน่ะทุกครั้งเลย เข้าไปแล้วแม่งจะต้องตายอุ๊ย เกลียดมากห้องเนี้ย ห้องไหนวะ ห้องนี้แหละ เอ้ยไม่ใช่ห้องนี้เว้ยห้องข้างหน้านี่แหละซ้ายมือไปเนี่ยเนี่ยห้องนี้ห้องเนี้ย นั่นไงห้องนี้จริงด้วยออกไปเร็วๆอุ้ยอุ้ย มันวิ่งแน่มันวิ่งแน่ มันวิ่งแน่ เฮ้ยโปสเตอร์โอเค เฮ้ย เหลือกี่อย่างวะสามอย่าง สามชิ้นโอ้ชิ้นที่สาม ขอบคุณครับ เฮ้ย วิ่งกลับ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  มาอีกแล้ว ทางไหนต่อทางนี้อ่ะไปทางขวาก็ได้อ่ะทางซ้ายไปโอเคขวาไป ซ้ายไปโอ้ไม่มีห้องนี้ไม่มีโอเคไปครับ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 ยี่สิบห้าวิสองชิ้น มันต้องได้อะไรบ้างถึงว่า ไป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  มีปะวะเฮ้ยมีปะวะ แม่งหลอกตากูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว โอ้โอ้ my god โอ้ my god เออนี่ไงไม่ใช่เหรอ โอ้โหโห โอ้มาเลย โอ้โห วิ่งใส่หน้าชนหน้ากูเลยห้องนี้มันอันตรายมาก ฮะอะไรวะ มึงจะไม่ให้โอกาสกูได้ตั้งตัวเลยเหรอ โอ้โหแม่งใจจืดใจดำมากปวดมามันจะไล่กัดกูอย่างเดียวเลยโอเค เราไปทางนี้แล้วใช่ไหมงั้นก็ไปทางอ้าวว้าวว้าวว้าว วิ่งมาแล้วโอเคไปต่อเลย เอาไปตรงนี้นะจ้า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 ตรงนี้ไม่มีของโอเคไอห้องนั้นนะต้องรีบเข้าไปก่อนแล้วรีบวิ่งออกมาถ้าไม่มีของ เนี่ยเนี่ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ใช่เลยใช่ห้องนี้เลยโอ้เจอมาแล้ว เฮ้ยมันยังไม่ตามเว้ย ดีแต่มันจะวิ่งแล้วล่ะมันใกล้แล้วล่ะมันใกล้แล้วล่ะ ยังยังเว้ยยังเว้ยอ๋อวิ่งแล้วอือหือ โอเค ยังพอได้อยู่นะ ยังพอได้ยังพอได้ โอ้ โอ้ อ่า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 ตรงไปกันแล้วกันนะเอ่อซ้ายไปเฮ้ยมาอีกแล้วโอเคเฮ้ยไม่ไม่มีโอเคไปห้องต่อไปไปอ่า ไปอันนี้นี่นี่นี่โอเคเหลืออีกสองชิ้นยี่สิบสี่วิไม่จะทันไหมวะทันไม่ทันไม่รู้เอาเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน เอาเอาออกซ้ายไปออกซ้ายไปเอ้ยขวาไปดีกว่าขวาขวาขวาตรงไปตรงไปตรงไปซ้ายนี่มีหรือเปล่า เสียงมันจะมายังวะ ยังไม่ได้ยินครับยังไม่ได้ยิน ยังไม่ได้ยิน ยังโอ้โหแม่งโคตรจะเขาวงกตกูหาของไม่เจอแล้ว เฮ้ยกูหาของไม่เจอแล้วมึงฆ่ากูเลยมึงฆ่ากูเลยดีกว่า กูหาของไม่เจอแล้ว แล้วดูมันเดินตามมา เดี๋ยว โคตรจะยากและบั่นทอนจิตใจสุดๆแต่ถ้าจะเอากันขนาดนี้เห็นโปสเตอร์แล้วกูเอาไม่ทัน โปสเตอร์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  โปสเตอร์อยู่ไหนโปสเตอร์จะเอาหาไปหามาหลงซะแล้ว เอ่อ โว้ยโปสเตอร์อยู่ไหนวะอ๋อนี่นี่ชิ้นสุดท้ายอีกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยมันที่อยู่แฟ้มนี่หว่า อ่ะ เดินมาไหมเดินมาไหมเดินมาไหมไม่เดินมาเหรอไม่เดินมาไม่วิ่งมาเลยเหรอเอาซะหน่อยสิ เนี่ยฮะเกมนี้ครับพอเล่นไปสักพักจะเกิดอาการ ต่อสู้ <laughs> สั่นสู้ครับสู้สู้ มันกลัวจนชินไง พอกลัวจนชินทีนี้ไม่ไม่กลัวพอไม่ไม่กลัวทีนี้มันต้องโอ้โหเอาให้ได้เลยต้องชนะให้ได้ ต้องชนะให้ได้ โอ้ยเดี๋ยวเวลาเหลือเฟือสี่สิบกว่าวิเหลือเฟือชิบหายเลย โคตรจะงงแผนที่ นี่ตรงไหนวะ ต้องรอดต้องรอด ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ ชนะ ชนะมาละ ต้องสู้สิวะ Foxy เอ้ยโอ้ยเลยเลยเลย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่าทำเรานะ Foxy เฮ้ยมาทางไหนโอ้โอ้ต้องไปทางไหนต้องไปทางไหน ต้องไปทางไหน โอ้โหต้องไปทางไหน สี่สิบกว่าวิวะกูหลงทิศทางไปหมดแล้ว ห้องนี้ห้องเฮ้ย ไม่เอาห้องนี้ กูเอาโปสเตอร์ก่อนเลยแล้วกัน จากนั้นกูก็วิ่งกันทางนี้ แล้วกูก็วิ่งไปทางนี้ต่อ วิ่งย้อนอ่ะวิ่งย้อนอ่ะอ๋อ Foxy มันตามเราไปทางไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเราจะไปทางนี้ก่อนแล้วกัน ไปทางมันที่สุดตอนที่จะทำได้ โอเคเฮ้ยโปสเตอร์อือ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ อือกูเกลียดมึงกูติด เอาโปสเตอร์ก่อนเลย ไม่มีของดีมากออกขวาไปออกซ้ายไปมีไหมไม่มี มันยังตามมานะครับ ทางนู้นใช่ไหมงั้นเราไปทางนี้ มาแล้ว โอเคโอ้โหต้องวิ่งมาใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย เอาซะเอาซะโหดเลย เฮ้ย มันก็ จะสตาร์ทติดอะไรเร็วขนาดนั้น ให้โอกาสได้มั่งไอ้หืมกูได้วิ่งมั่งสิ ตรงไหนวะ วิ่งตัดหน้าเลยนะวะเนี่ยโอ้ปอเตอร์ปอเตอร์ เออ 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 เฮ้ยอือหือไปต่อ ไปต่อสิครับรออะไรอยู่ไปทางขวาไปทางขวา โอ้นี่อีกแล้วรีบออกไปเร็ว รีบออกไป อ๋ออย่าบอกนะว่า เอาโปสเตอร์ก่อนเลย ไม่มีของดีมากออกขวาไปออกซ้ายไปมีไหมไม่มี มันยังตามมานะครับ ทางนู้นใช่ไหมงั้นเราไปทางนี้ มาแล้ว โอเคโอ้โหต้องวิ่งมาใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย เอาซะเอาซะโหดเลย เฮ้ย มันก็ จะสตาร์ทติดอะไรเร็วขนาดนั้น ให้โอกาสได้มั่งไอ้หืมกูได้วิ่งมั่งสิ ตรงไหนวะ วิ่งตัดหน้าเลยนะวะเนี่ยโอ้ปอเตอร์ปอเตอร์ เออ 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 เฮ้ยอือหือไปต่อ ไปต่อสิครับรออะไรอยู่ไปทางขวาไปทางขวา โอ้นี่อีกแล้วรีบออกไปเร็ว รีบออกไป อ๋ออย่าบอกนะว่า โอ้แม่ กูจะผ่านได้ Foxy โอ้ สุดๆจริงๆนะ เดี๋ยวนะมันมี Extra ขึ้นมาครับ อ่ะไหนๆแล้วก็ดูสักหน่อยแล้วกันนะ อ่ะ โห เป็นเราทั้งหลายทั้งหลายทั้งปวงนี่เอง นี่ทำไมมันตาแดงวะหรือว่าตาแดงธรรมชาติของมัน เอ้าทำไมตัวนี้มันตาแดงอยู่ตัวเดียววะ เพลงอย่างเพราะ มีสวิตช์ไฟด้วยแหละ เออ อ๋อ เฮ้ย อ่า อ่า อ๋อสวิตช์ไฟอยู่นู้น ฮะ ฮะ ใช้ไม่ได้ อะไรกันน่ะ เออ เฮ้ย อะไรวะ โอ้ เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่ประตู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  อ้าว อ้าวอะไรวะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ยไป อะไรอ่ะ นี่ก็ได้เหรอมึงจะ Extra มึงก็คือด่านเสริมเหรอมันจะหนีได้ไหม อ่า เหมือนทางมันจะ แค่ ต้องให้กูหันหลังไปเหรอ เฮ้ย มุกนี้ก็ใช้ได้เหรอ เฮ้ย กูต้องมาเจออะไรอย่างนี้ดีหรือวะเนี่ย ประตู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  อ่า อ่า ไม่เห็นอะไรเลย ฮะ อะไรอะ อะไรอะ อ๋อ อ๋อ เป็นอันนี้ Foxy อยู่นี่ อันนี้อ้าว Foxy เหมือนกันหมดเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย อะไรวะ ทำไม Foxy หมดเลยอ่ะ อันนี้อะไร Foxy อีกแล้วอ่ะ เฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ยยังไงเนี่ย ไป แมท Extra ก็จะจะเล่นกูอีกนะโอ้โหแน่นอนจริงๆโอเคครับท่านผู้ชมครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ TJOC R นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมอุ้ยเหนื่อย ในสุดก็จบสักทีนะครับผมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยจ้ะนะจ๊ะ ติดตามกันต่อในเกมหน้านะครับว่าจะเป็นเกมอะไรนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ